อีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ทำให้หลายคนหลงใหลในการมาเที่ยวเกาะเต่าก็คือ การได้มาดำน้ำแบบ snorkeling ครับ ซึ่งจุดดำน้ำที่สามารถชมความสวยงามของปลาและปะการังบนผิวน้ำของเกาะเต่ามีอยู่หลายจุดรอบๆเกาะนะครับ ซึ่งแต่ละจุดก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน อย่างอ่าวมะม่วงและหินวง ที่คุณภูริและคุณแอนกำลังจะพาเราไปชมกันนี่แหละครับ อ่าวมะม่วงหรืออ่าวม่วงแห่งนี้ เมื่อมองลงมาจากหน้าผาสูง ก็จะเห็นถึงความใสของน้ำราวกับกระจก คล้ายกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่สร้างโอบล้อมขุนเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่นี้ไว้ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เรามาถึงที่แล้วเราต้องลุยลงไปในน้ำเลยดีกว่า
ลองไปดูสักหน่อยนะ
ดีไหมดีไหม
อืม
ดีดี
ไป
ดีค่ะ
ไป snorkeling กันดีกว่าครับ
ที่เห็นคุณภูริและคุณแอนว่ายน้ำสนุกๆแบบนี้ก็ไม่ได้กำลังว่ายอยู่ในสระว่ายน้ำที่ไหนหรอกนะครับ แต่ว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำตื้นที่สวยงามมากๆของเกาะเต่า ที่เวลาทุกท่านมาไม่ควรจะพลาดนะครับ หินวงเป็นจุดดำน้ำที่มีปะการังเขากวางที่ยังคงมีสภาพความสมบูรณ์อยู่มาก แถมยังได้เพลิดเพลินกับเจ้าบ้านที่แสนดีอย่างปลาสลิดหินหลากหลายสี ที่มาคอยต้อนรับแขกผู้มาเยือน ที่พวกมันพร้อมเสมอที่จะพานักท่องเที่ยวแวกว่ายชมบ้านของพวกมันอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยล่ะครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างคุณแนน บริเวณอ่าวม่วงแล้วก็หินวงเนี่ย ปลาเยอะไหม snorkeling ดีไหม
ก็เยอะนะถือว่าปลาเยอะแล้วก็น้ำใสมาก
เออถ้าเกิดใครที่อยากจะมาว่ายน้ำเล่นกับปลาเนี่ย ขอแนะนำที่นี่เลยเขาจะมีปลาเรียกแขกด้วยมันจะเป็นลายลายๆ
ใช่แล้วค่ะ ใช่จะเป็นปลาตัวลายๆเนี่ย
นะเขาเรียกว่าปลาสลิดหิน
อืม จะมาว่ายผ่านหน้าเราให้เห็นเลย
ใช่
อืม
แล้วก็ที่ผมประทับใจมากก็คือว่า แนวปะการังน้ำตื้นข้างในเนี่ยนะครับ เป็นปะการังแข็งเรียกว่าปะการังหูกวางเนี่ย
กวาง
อยู่เยอะมากๆ มีเยอะมากๆบริเวณหินวงเนี่ยเยอะจริงๆสมบูรณ์มากแต่เมื่อก่อนที่เคยมาเนี่ย
แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะ อืม
คือบริเวณเกาะเต่าเนี่ยเขาจะเสื่อมโทรมมาก เสื่อมโทรมจากการท่องเที่ยวการใช้พื้นที่อย่างอย่างเยอะเกินไป
เยอะ
ทำให้ทรัพยากรตรงเนี้ยมันหายไป แต่ตอนเนี้ยเขามีชมรมชมรมหนึ่งซึ่งเขามาฟื้นฟูแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์บริเวณรอบๆเกาะเต่าเอาไว้
อืม ก็ดีนะ
นะชื่อว่าชมรมเรารักเกาะเต่า เอาละครับวันนี้นะครับเราก็ไปเที่ยวกันมาทั่วเกาะเต่าแล้วแล้วเราก็ได้พบว่าแหม่สภาพแวดล้อมนี่ยังคงสวยงามอยู่ เขาบอกว่ามีผู้ดูแลของที่นี่อยู่นั่นก็คือว่าชมรมเรารักเกาะเต่าครับ ซึ่งตอนนี้อยู่กับเขาแล้วพี่ปานเทพสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เทพสวัสดีค่ะ
ถามพี่ปานเทพเลยดีกว่าว่าเอ่อชมรมเรารักเกาะเต่าเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนฮะ
อยากรู้
เป็นนโยบายของของของทีมงานของเราว่า
อ่า
หนึ่งคือทำมาเพื่ออนุรักษ์อ่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สภาพแวดล้อม ครับ
สองเพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้ความเข้าใจในเรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
อ่าฮะ
ค่ะ
สามเพื่อเพิ่มศักยภาพ แล้วก็ อ่าชุมชน ให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง
อ๋อ สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมและท่องเที่ยว
บนบกนี่เราดูแลยังไงฮะ
ดูดูอะไรบ้างอะคะ
อ่าในแง่ของขยะ
ขยะ
ครับ แล้วก็รณรงค์เรื่องการลดการใช้พลาสติกและกล่องโฟม
อ๋อ นี่ดีมากเลยเพราะว่าในยุคนี้เป็นยุคของภาวะโลกร้อน
ใช่
ถ้าเผื่อเราไม่ใช้ตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะดี
แล้วอย่างทางน้ำนี่คือแบบมีอะไรบ้างอะคะช่วย
ดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลครับทำความ
อ๋อก็คือเป็นการเก็บขยะ
อ๋อ
สะอาดบ้านปลา
ครับ
แล้วก็ดูแลรักษาบริเวณชายหาด ความฝันของชมรมเรารักเกาะเต่าทุกคน
ครับ
นะครับ อยากเห็นเกาะเต่าเป็นเกาะ Green Island
อ๋อ
และเกาะอ่าเกาะปลอดมลพิษ
ถ้าเผื่อใครอยากจะมาช่วยเหลือ ชมรมนี้เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมบริเวณเกาะเต่าก็ติดต่อมาได้อ่าขอบคุณมาก.
ครับผม